ชีวิต ดำเนินมาจนถึงวันนี้ ทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่า 1. เพื่อนน้อยลงทุกวัน ประสบการณ์จะสอนว่า ใครที่เราควรรักษาเขาไว้ ใคร ควรตัดออกไปจากชีวิต การมีเพื่อนเยอะนั้นเป็นเรื่องดี แต่ การมีเพื่อนน้อยแต่ดีนั้นดีกว่าเยอะ 2. ญาติพี่น้องทยอยจากไปทีละคน จึงเข้าใจว่า ไม่มีความสำเร็จใด ทดแทนความล้มเหลวของครอบครัวได้ การจากลาเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนจาก ก็ควรมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน 3. ฝึกให้มีความสุขกับปัจจุบัน เข้าใจแล้วว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน การไม่คาดหวังมากจนเกินไป นำมาซึ่งความสุข 4. มุมมองของความรัก ไม่ได้ต้องการความหวือหวา หรือการทุ่มเทอะไรแบบไร้เหตุผล ต้องการเพียงใครสักคน ที่รับในความเป็นเราได้ไม่นอกใจ และไม่ทิ้งกัน 5. ความตายใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที หัดทำความรู้จักกับมันไว้เยอะๆไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ 6. การงานเมื่อก่อนอยากมีชื่อเสียงเด่นดังความร่ำรวย แต่ตอนนี้ ปรารถนาแค่ชีวิตไม่ขัดสน มีความมั่นคงใช้ชีวิตยาวๆมากกว่า 7. สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะ ถ้ามันชำรุดแล้ว มันก็ยากที่จะมีอะไรเปลี่ยน การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ 8. ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น คือชีวิตที่มีความสุขที่สุด เปรียบเทียบทำไม สุดท้าย เราตายเหมือนกันทุกคน 9. ชีวิตที่ได้แบ่งปัน อะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นสิ่งดีและมีประโยชน์กับผู้อื่น จึงได้รู้ว่าหากตายไปแล้วจะไม่เสียใจ กับครั้งหนึ่งที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ชีวิต ดำเนินมาจนถึงวันนี้ ทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่า 1. เพื่อนน้อยลงทุกวัน ประสบการณ์จะสอนว่า ใครที่เราควรรักษาเขาไว้ ใคร ควรตัดออกไปจากชีวิต การมีเพื่อนเยอะนั้นเป็นเรื่องดี แต่ การมีเพื่อนน้อยแต่ดีนั้นดีกว่าเยอะ 2. ญาติพี่น้องทยอยจากไปทีละคน จึงเข้าใจว่า ไม่มีความสำเร็จใด ทดแทนความล้มเหลวของครอบครัวได้ การจากลาเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนจาก ก็ควรมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน 3. ฝึกให้มีความสุขกับปัจจุบัน เข้าใจแล้วว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน การไม่คาดหวังมากจนเกินไป นำมาซึ่งความสุข 4. มุมมองของความรัก ไม่ได้ต้องการความหวือหวา หรือการทุ่มเทอะไรแบบไร้เหตุผล ต้องการเพียงใครสักคน ที่รับในความเป็นเราได้ไม่นอกใจ และไม่ทิ้งกัน 5. ความตายใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที หัดทำความรู้จักกับมันไว้เยอะๆไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ 6. การงานเมื่อก่อนอยากมีชื่อเสียงเด่นดังความร่ำรวย แต่ตอนนี้ ปรารถนาแค่ชีวิตไม่ขัดสน มีความมั่นคงใช้ชีวิตยาวๆมากกว่า 7. สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะ ถ้ามันชำรุดแล้ว มันก็ยากที่จะมีอะไรเปลี่ยน การดูแลตัวเอง